ไทยลักษณะยวนเนี่ยหาดูยาก
ชื่นชมกับโครงการที่ ท่านทั้งหลายได้มาจัด นะครับ
การ ทรงชัยได้บอกว่าเรา ไทยลักษณะยวนเนี่ยหาดูยากมากแต่ไม่ใกล้ไม่ไกลกรุงเทพก็หาดูได้นะครับน้องๆครับ พี่อยากจะขอเสียงเป็นภาษายวนพื้นบ้านแค่สวัสดีครับสวัสดีค่ะเนี่ยถ้าเป็นภาษายวนช่วยพูดพร้อมๆดังๆได้ไหมได้ไหมภาษายวนทักทางการอีกครั้งหนึ่งครับกับเด็กเอ๋ยเด็กดีโครงการเวทีเด็กเอ๋ยเด็กดีครับ ก็ใช้สวัสดีเหมือนกันใช่ไหมฮะ อ่าไม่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 เป็นไรน้องๆอาจจะเพิ่งจะเรียนรู้กันนะครับเอาละครับการ ทรงชัยได้บอกว่าเราเน้นความเป็นกันเองนะฮะความเป็นกันเองกันเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้ไม่ตึงไม่เครียดนะฮะมาเรียนไพฑูรย์หิรัญประดิษฐ์จะได้กล่าวรายงานการจัดกิจกรรมเวทีเด็กเอ๋ยเด็กดีกับท่าน
วันนี้นะครับ โครงการนี้ก็ดำเนินการตาม ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทาน คุณธรรมสี่ประการให้กับข้าราชการประชาชนในคราวที่มีการสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อ สองร้อย ปีนะครับ แต่สิ่งที่เป็นประโยชน์และเป็นธรรม ประการที่สองก็คือรู้จักข่มใจข่มตัวเองให้ประพฤติปฏิบัติ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุ กระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ ท่านผู้บริหาร องค์กรปกครองท้องถิ่น พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านผู้มีเกียรติ อาจารย์ทรงชัยวรรณกุล หนูหนู ลูกหลานที่รักครับ ก็วันนี้ อดีตท่านผู้ว่าท่านติดภารกิจนะครับเลยมอบให้ผมรองผู้ว่ามาแทน ก็ดีใจครับที่ทาง กรมประชาสัมพันธ์เห็นความสำคัญของ หนูๆนะครับของน้องๆ โดยเฉพาะที่จังหวัดสระบุรีเรา นะครับก็มาจัดกิจกรรมขึ้น ชื่อก็เพราะ เด็กเอ๋ยเด็กดี ก่อนผมเด็กๆผมคำว่าเด็กเอ๋ยเด็กน้อย นะครับเด็กน้อยไม่พอทีนี้มันต้องดีด้วย สถานที่แห่งนี้นะครับ ดูแล้วถ้าท่านเข้ามาโอเคถ้าเป็นมองอุตสาหกรรมก็ฝุ่นตลบเลยนะมองว่าโอเคมลภาวะมากมายนะครับอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นเมือง แห่งเกษตรกรรม นะครับอีกด้านหนึ่งก็คืองานด้าน ท่องเที่ยวและบริการ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ ก็เป็นส่วนที่ปลอดภัย นะครับผมเรียนด้วยความเคารพเดินทางเลยปลอดภัยเพราะที่นี่เป็นเมืองคนดีมีน้ำใจ ไม่มีพิษภัยไม่มีโจรผู้ร้ายนะครับเรียนด้วยความเคารพพี่น้องสระบุรีที่ อยากให้ท่านทั้งหลายได้มาเยี่ยมได้มาเที่ยว แล้วก็รู้จักการที่เมื่ออ่อนน้อมถ่อมตนก็จะเชื่อผู้ใหญ่ ถ้าเด็กไม่อ่อนน้อมถ่อมตนไม่เชื่อผู้ใหญ่เด็กดีไม่เด็กของเราได้เป็นเด็กเอ๋ยเด็กดีต้องขออนุญาตขอบคุณแล้วก็ขอให้ท่านอยู่ที่จังหวัดสระบุรีด้วยความสุขนะครับขอบคุณอย่างมากที่มาอยู่ที่นี่แล้วก็ขอ ในโอกาสนี้ก็อำนวยพรให้ท่านทั้งหลายนั้น
ท่านี้เป็นการรำนะครับน่าจะคล้ายๆกับบายศรีสู่ขวัญนะครับ
เพื่อความเป็นสิริมงคลครับ
จากโรงเรียนอยู่ใกล้ๆบ้านอาจารย์นี่เลยฮะ
จากหลายๆโรงเรียนฮะจากเรียนต้นตาลเรียนพยาทศเรียนวัดโพ
ครับ
โรงเรียนวัด
ครับคือการฟ้อนเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะจัดอะไรก็ตามแต่ในการเปิดงานเนี่ยจะตัวอย่างของเยาวชนนะจริงๆแล้วน้องๆหนูๆที่นั่งอยู่ในที่นี้นะครับก็มีทางเลือกอีกเยอะแยะนอกจากแรกกันเลยครับดนตรีไทยครับ
ชุดต่อไปก็จะเป็น
กลองสะบัดชัยครับ